เพราะว่าปกตินิวไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วพอเราอยากจะหาสถาบันศึกษาดีๆเราก็ search ข้อมูลใน Google ค่ะแล้วก็มาเจอโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน number one เลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนิวค่ะ
ครับคุณนิวเรียนจบหลักสูตรเพ้นท์เล็บแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรียนหลักสูตรเพ้นท์เล็บแล้วก็หลักสูตรขนตาด้วยค่ะ
ก็คือเรียนจบสองหลักสูตรเลย
ใช่ค่ะ
หลักสูตรที่เรียนเพ้นท์เล็บนี่เรียนกับครูท่านใดบ้างครับ
เรียนเพ้นท์เล็บมีเรียนกับครูแป้งครูก้อยแล้วก็ครูนัทค่ะ
ครูทั้งสามท่านสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ครูทั้งสามท่านก็สอนดีใจเย็นทุกท่านเลยค่ะแต่ว่าแต่ละท่านก็จะมีสไตล์ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าคุณครูเขาก็จะสอนคนละแบบค่ะอย่างครูแป้งก็จะสอนเป็นเพ้นท์เล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ครูก้อยก็จะเป็นอะคริลิกครูนัทก็จะเป็นพวก
ครับ
nail gel art อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น UV gel ค่ะ
แล้วคุณนิวทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
จาก Facebook ค่ะเพราะว่าปกตินิวไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วพอเราอยากจะหาสถาบันศึกษาดีๆเราก็ search ข้อมูลใน Google ค่ะแล้วก็มาเจอโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน number one เลยค่ะ
อ๋อแล้วได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
ก็มีดูบ้างค่ะแต่ว่าที่นี่ก็คือมีใบรับรองให้จากกรมการศึกษาแล้วก็มีได้เขาเรียกอะไรอะคะเป็นอันดับหนึ่งอะค่ะเนี่ยก็เลยเรียกมาเรียนที่นี่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลือกมาเรียนที่นี่ใช่ไหมครับพอมาเรียนแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ บรรยากาศก็ ดีนะคะคือคึกคื้นครูเป็นกันเองอะค่ะแล้วก็นักเรียนก็ได้เจอเพื่อนเพื่อนใหม่ด้วยค่ะสนุกค่ะคุณครูบางท่านก็มีอารมณ์ขันตลกเฮฮาค่ะก็ทำให้คลายเครียดแล้วก็เรียนไปด้วยสนุกไปด้วยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณนิวช่วยฝากถึงผู้ที่สนใจอยากเรียนไม่ว่าจะเป็นเพ้นท์เล็บหรือต่อขนตาหน่อยครับ
ค่ะถ้าใครสนใจอยากมาเรียนนะคะก็เชิญมาดูบรรยากาศของโรงเรียนก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็คุณครูทุกท่านน่ารักทุกคนบุคลากรที่นี่ก็เป็นกันเองแล้วก็ที่นี่สะอาดค่ะแล้วก็ ใหญ่ด้วยค่ะมีหลาย เขาเรียกอะไรอะการศึกษาอย่างโยคะสักคิ้วสตอขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเข้ามาดูกันก่อนก็ได้ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณนิวมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ